นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ผ่านไปแล้วสามกัน เตมิยชาดก ซึ่งชาตินี้ยิ่งด้วยอะไร บารมีในชาตินี้ ยิ่งด้วย เนกขัมมะบารมี เพราะว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระโพธิสัตว์ กระทำก็เพื่อต้องการที่จะออกบวช ต้องทนทุกข์ลำบากถึง สิบหกปีโยม งั้นการที่จะออกบวชก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเป็นเรื่องที่ยาก แต่นี่ก็ด้วย กำลังปัญญาของพระองค์นั่นแหละที่พิจารณาเห็น โทษ ในอบายโดยอาศัยญาณปัญญาเครื่องระลึกชาติได้ว่า ในครั้งหนึ่งเคยครองราชสมบัติยี่สิบปี แล้วก็มีการวินิจฉัยการตัดสิน ประหารชีวิตโจรบ้างเสียบเหลาบ้างจองจำบ้าง ซึ่งการกระทำอย่างนี้ มันเป็นกรรม เพราะมีเจตนาที่จะกระทำ แต่ที่ทำอย่างนี้เพราะอาศัยอะไรอาศัยราชสมบัติ เป็นผู้นำเขา ก็ต้องมีการ ชี้ขาดชีวิตของคน เมื่อมีเจตนาอย่างนั้น กรรมให้ผล ก็ไปตกนรก กี่ปี แปดหมื่นปีโยมยี่สิบปีในความเป็นพระราชาไปแลกกับความทุกข์ในอบาย แปดหมื่นปีมันไม่คุ้ม นะก็เหมือนกับคนทุกวันนี่แหละ อาศัยความอร่อยแค่ปลายลิ้น แต่ไปแลกกับความทุกข์ในอบายเนี่ย หลายหมื่นปีโยม นั้นเวลาพระเทศก็เถียงอีก โยมให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์นะเถียงเลยไม่ฆ่าจะได้กินเหรออ้าวไปงั้น บางทีก็ สวนพระอีกแล้วแล้วฆ่าไปถวายพระจะฉันกันไหมล่ะ อ้าวโดนอีก เอานี่เป็นเรื่องจริงนะโยม เจอมาแล้ว เป็นเรื่องจริง ก็เหมือนกับว่าจะเอาพระเป็นเพื่อนด้วย แต่จริงๆแล้วกรรมที่สัตว์ทั้งหลายทำเป็นของเฉพาะตน เจตนาที่เกิดขึ้นในบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นกุศลเจตนาก็ตาม อกุศลเจตนาก็ตามก็จะเป็น สมบัติของบุคคลนั้น แต่มีสมบัติสองอย่างก็คือสมบัติ ที่สร้างความวิบัติที่สร้างความทุกข์ความเดือดร้อน ให้กับเจ้าของกรรม ถ้าหากว่า อกุศลเจตนาเกิดขึ้นในจิตใจที่เป็นไปเกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกามการฆ่าสัตว์เป็นต้นเหล่านี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าญาณปัญญาของเราท่านทั้งหลายไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของกรรมและผลของกรรมตลอดสายเราก็เลยมองแค่ เฉพาะหน้า มองความสุขเฉพาะหน้า เอาแค่นี้ ใช่ไหม แต่เวลาที่ อกุศลกรรมมันส่งผลเนี่ย ไม่มีปัญญาที่จะสาวหาเหตุด้วยนะ จะไปโทษอะไรทีนี้ โทษเคราะห์ ใช่ไหมบางทีก็พระศุกร์ บางทีก็พระเสาร์ไม่รู้ตัวเป็นยังไงนะพระศุกร์กับพระเสาร์นี่ก็ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วก็ไปแก้ ไม่ตรงต่อจุดด้วยโยม ไม่ตรงต่อจุดนะ ไปอะไรที่เขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ใช่ไหม ไปสะเดาะเคราะห์สารพัดวิธีการที่จะทำ อันนี้เป็นแก้ไม่ตรงจุด จุดที่จะแก้เกี่ยวกับเรื่องของกรรมก็คือไม่ทำ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะถ้าว่าท่านกลัว อกุศลกรรมอกุศลกรรมที่สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้ ให้งดเว้น ท่านบอกงี้ให้งดเว้นอย่าไปทำกรรมนั้น เมื่อไม่ทำ อกุศลกรรมมันก็ไม่มีไอเจตนาที่มันเป็นไปในคราวกระทำอกุศลกรรมข้อนั้นก็ไม่มีเมื่อไม่มีผลของมันก็ไม่มีด้วย มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเหตุแล้วก็ผลอยู่ แต่ว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้ที่ มีปัญญา เห็นโทษเห็นภัยก็เลยไม่ปรารถนาที่จะ ปกครองทรัพย์สมบัติถ้าหากว่าปกครองก็เหมือนเดิม มันจะไปในลักษณะเดิมไง เป็นผู้นำ ปกครองอีกอาจจะชาตินี้อาจจะ หกสิบปี หรือห้าสิบปีอะไรก็ตามมันก็จะ ต้องเหมือนเดิมอีก แล้วก็เห็นใครโยม เป็นตัวอย่างที่กำลังกระทำอยู่ก็คือผู้เป็น พระราชบิดาใช่ไหมนั่งบน พระเพลาบนตัก ก็เห็นพ่อในกระทำสั่งให้จองจำสั่งให้เสียบเหลา แล้วการกระทำนี้ก็เหมือนกับ ในอดีตชาติของพระองค์ที่เคยกระทำมาเนี่ยเหมือนกันเดะเลย เมื่อเมื่อมันเหมือนกันอย่างนั้นมันก็ต้องไปสู่อะไร จุดเดิม ไปสู่จุดเดิมอีกยี่สิบปี ไปแลกกับความทุกข์ ในอบายในนรก แปดหมื่นปี มันไม่คุ้มกัน ก็เลยต้องอดทนอดกั้น ไม่ปรารถนาที่จะ ปกครองราชสมบัติ นอกจากนั้นยังมองเห็นราชสมบัติเนี่ยเป็นเรือนของโจรด้วยโยม เป็นเรือนของโจร ที่มันสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้ นี่ก็เลยมีอุบายในการคิด ตั้งแต่ถือประสูติ คนที่คิดอย่างเนี้ย โยมว่าจะมีสักกี่คน เพราะทุกคนก็ปรารถนา ความยิ่งใหญ่ทั้งนั้นนะโยมใช่ไหม ปรารถนาความเป็นผู้นำ ปรารถนาอำนาจ ปรารถนาแว่นแคว้น เขาปรารถนากันทั้งหมดนั่นแหละ โดยมากโยม แต่ว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยคิดตรงกันข้ามกับคนเหล่านั้นนะ ท่านจึงบอกว่าการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ ยาก เพราะคนที่คิดแบบเนี้ย ในลักษณะแบบนี้มันหายาก แล้วคนที่ประพฤติปฏิบัติแบบนี้ก็ หายากโยม สิบหกปีเนี่ยนะ ถูกทดลองนานาประการทุกวันด้วย ปล่อยให้อดนมโยม ใช่ไหม เป็นเด็กอ่ะ หิวจนปากแห้งก็ไม่ร้องคิดดู ใช่ไหม แต่ของเราเนี่ยไม่ได้นะบางทีใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ทันใจนี่ <laughs> โดนแล้ว กองข้าวน้อยจึงฆ่าแม่ไง เออ ยังมีอยู่ ไปสาย ด้วย แล้วก็หิวด้วย กระติบข้าวก็นิดเดียวด้วย เอามาน้อยเดียวก็ไม่พออิ่ม เวลามันหิวเหมือนกับว่ามันจะกินข้าวทั้งยุ้งนะ เอาจริงๆโยม อ่า มันเป็นอย่างนั้นเลย มันหวังจะกินให้หมดนั่นแหละ แต่ก็ไม่หมด เพราะว่าความรู้สึก ของกิเลสของความต้องการมัน มันยิ่งใหญ่ มันแค่เป็นความรู้สึกเท่านั้นเอง นี่เป็นอย่างนี้ แล้วนอกจากนั้นเราก็ได้ฟัง คำพูด ที่ไพเราะ ของพระโพธิสัตว์ คือท่านพูดมีหลักการและเหตุผลหมดเลยนะ คือจะหาคนที่พูดคมอย่างนี้ อาตมาว่าไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ ทั้งคมแล้วก็ลึก บางคำ จะหลดถึงสภาวะเนี่ย ทั้งอุปมาอุปไมยก็ชัดเจน เห็นไหม เกี่ยวกับเรื่องของการประทุษร้ายมิตรเนี่ย เป็นการเปรียบเทียบ ที่ชัดเจนมากนะ บุคคลไปอาศัย ร่มเงาของต้นไม้ใดก็ไม่พึงหักลานกิ่ง และใบของต้นไม้นั้น ผู้บุคคลผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทราม เป็นการเปรียบเทียบอยู่ ให้เห็นว่าเราไปอาศัยใครก็ตามเป็นอยู่ ไม่พึงที่จะ ไป ทำร้ายไปหักลานสิ่งเหล่านั้น ภาษาโบราณเขาเรียกว่าอะไร ถ้าทำไม่ดีแบบเนี้ย กินบนเรือน ขี้บนหลังคา เนี่ย มันก็มาจากคำพวกนี้โยม คือเขามาปรับเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ไง ภาษาไทย หลายๆคำนะ มาจากพระไตรปิฎก ถ้าหากว่า ศึกษาให้ดี นั่นเป็นคำที่ ที่น่าฟังมาก แล้วก็น่าศึกษาฟังแล้วก็ก่อให้เกิด ปัญญาสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตได้ประพฤติปฏิบัติได้อยู่ที่ว่า จะนำไปใช้หรือไม่เท่านั้นแหละ อ่างั้นคนที่ยินดีในการฟัง พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึง เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวเหมือนกับพระจันทร์ในข้างขึ้น มีแต่แสงสว่างแสงสว่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปัญญาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโยมไปฟังสิ่งอื่น เชื่อเถอะ มีแต่เป็นปัจจัยแก่อะไรแก่ราคะบ้างแก่โทสะบ้างแก่โมหะบ้าง แก่อิจฉาริษยาบ้างการดูการฟังทั้งหมดมันจะเป็น ในลักษณะแบบนี้โยม โดยมากจะเป็นอย่างนี้เลย ที่จะก่อให้เกิดปัญญาเนี่ย มันมีน้อย นะแล้วปัญญาที่เกิดขึ้นก็เป็นปัญญาที่มันเป็นโลกิยะด้วย แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ามีตั้งสามลำดับนะทั้งปัญญาที่เป็นโลกิยะ แบบปกติธรรมดานะปัญญาที่เป็นในส่วนของโลกุตระเป็นไปเพื่อออกจากทุกข์ในสังสารวัฏ เพราะว่าพูดไปแล้วก่อให้เกิด ความรู้ความเข้าใจที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริง ในรูปนามขันธ์ห้าอัตภาพร่างกายนี่แหละ นะที่พระพุทธเจ้าทรง แสดงทรงประกาศ งั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าใครก็ตามฟัง บุคคลนั้นก็จะได้รับประโยชน์ทั้งประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้าแล้วก็ ประโยชน์อย่างยิ่งคือการบรรลุมรรคผลนิพพานเพราะ พระดำรัสของพระองค์มีประโยชน์สามอย่างนี้อยู่ในนั้น อ้าวถึงไหนแล้วโยมตอนนี้ ฮะถึงไหน โอ้ยปีหน้าก็จะเอามาเทศอีกแล้วเตมิยะนี่ ปีหน้าว่าจะเอามาหาชนกสักหน่อย สงสัยจะได้เทศเตมิยะอีกแล้วถามว่าถึงไหนแล้วก็ยังมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักอยู่ ฮะ ฮะ กำลังเคลิ้มอยู่แล้วโยมอาตมาไม่ได้ขึ้นมากล่อมให้โยมหลับนะมาเคลิ้มไม่ได้พูดธรรมะให้ฟัง อ้าวถึงตอนที่ มีการ สนทนาธรรมกันแล้วก็สารถีเขาก็หวังประโยชน์ เพื่อจะนำพระโพธิสัตว์กลับไอ้ที่เขา จะนำกลับก็คือว่าเขาต้องการทรัพย์สมบัตินะโยมคือว่าถ้านำกลับไปเนี่ยโอ้ย รวยละโยมงานนี้นะเพราะว่า ขนาด ประชาสัมพันธ์ไปเลยในเมืองว่าผู้หญิงคนใดก็ตามที่สามารถทำให้พระโพธิสัตว์เนี่ยพูดหรือขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายได้ จะให้เป็น อัครมเหสีเลยนะ ของพระโพธิสัตว์หรือให้ของราชด้วยถ้าทำได้ เนี่ยประกาศไปเลย ถ้าเขาประกาศมาเนี่ยโยมจะพากันไปสมัครไหมเนี่ย ใจเยา โอ้ยเนาะขนาดสิบหกปีก็ยังไม่สนใจอันนี้มันหกสิบแล้วมันจะ ไหวไหมเนี่ย ฮะ ฮะ อ๋อเหรอ <laughs> ไม่รู้ละแต่ว่าท่านคงไม่สนใจแล้วโยมรุ่นนี้นะ อ่า ขนาดขอบตาหวานเยิ้มกับขอบตาแบบ มองดูแล้วก็เขียวๆอะไรคล้ำๆนี่ท่านจะดูเหรอจะไหวเหรอ ฮะ อ้าวก็จริงๆอะโยมก็แก่ไปตามมันก็เริ่มเขียวเริ่มเขียวนะ มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมยาว เออนั่นแหละอืม อย่าไปเลยอาตมาว่าเขาคงจะไม่ให้สมัครตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าจะไปสมัครว่าจะทำยังไงให้โพธิพระโพธิสัตว์พูดเนี่ยจะเป็นหวังเป็นอัครมเหสีนะ คงจะไม่ไม่รับสมัครแล้ว เขามีแต่สิบหกทั้งนั้นนะนะ แต่หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยก็คงไม่ได้ละ หมดสิทธิ์อันนี้ก็คือ ความหวังของสารถี ก็หวังว่าจะได้ทรัพย์สมบัติที่จะเกิดขึ้น จากการที่ต้องนำพระโพธิสัตว์กลับ แล้วโพธิสัตว์ก็พูด ถึงคาถาเมื่อกี้เนี่ยที่ท่านอาจารย์มหาพร ได้พูดไปนะเพื่อจะเชื่อมโยงกับคาถาต่อไปที่บอกว่า ความหวังผลของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จแน่นอน เรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วท่านจงรู้อย่างนี้เถิด นายสารถี ประโยชน์โดยชอบของ เหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อน ย่อมให้ผลแน่นอนเรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้ว ออกบวชแล้วจะมีภัยแต่ที่ไหนคือคนออกบวชจะไม่มีภัยหรอก ไม่มีเพราะไม่มีสมบัติอะไรอยู่ คือคนที่มีสมบัติยังมีภัยอยู่แม้แต่พระราชาเนี่ยก็ยังมีภัยนะ บ้านเมืองอ่อนแอเมื่อไหร่ พระราชาที่เป็นปฏิปักษ์เป็นข้าศึกเป็นยังไงยกทัพ มาตี มาจับไปฆ่าไปจองจำ ฮุบราชสมบัติสำนวนเขาบอกว่าน้ำผึ้งหวาน แต่ไม่มีตัวผึ้ง เขาพูดอย่างนี้นะน้ำผึ้งมันมีแต่ไม่มีตัวผึ้งก็คือพระราชาเนี่ยแก่ชราภาพแล้วเนี่ยคือมันง่ายนิดเดียว การที่จะยึดเอาราชสมบัติแต่คนไม่มีราชสมบัติเนี่ยจะมีภัยไหมโยม ไม่มี อ้าวถ้าโยมเยาเนี่ยลองใส่ทองสัก ยี่สิบบาทแล้วเดินคนเดียวทางเปลี่ยวๆเด็กลัวไหม หรือบาทเดียวก็ไม่มีอีกอาจารย์อันนี้เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบ อย่าว่าแต่ยี่สิบหรือบาทเดียวก็ยังไม่มีตอนนี้ อันนี้อุปมา ว่าถ้ามันมีทรัพย์สมบัติอย่างเนี้ย กลัวโยมกลัวอะไรกลัวว่าไอ้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นอ่ะ มันจะนำภัยมาสู่ชีวิต แต่พระโพธิสัตว์เนี่ยออกบวชแล้วไม่มีทรัพย์สมบัติ เมื่อมีทรัพย์สมบัติ จะเป็นที่หมายปองของคนอื่นอันนี้ไม่ใช่ฐานะโยม พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ในถูก ตรงแล้วเวลาที่พระออกบวชให้สละเงินสละทอง สละให้หมดเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านั้นจะนำภัยมาให้ หลายต่อหลายคน รวมทั้งพระทั้งโยมด้วยบางทีก็เสียชีวิตก็เพราะ มันมีทรัพย์สมบัตินี่แหละโยมเพราะมันต้องป้องกันมันต้องรักษา เป็นที่หมายปองของคนอื่น งั้นก่อนการออกบวชก็เลยไม่มีภัย แต่ที่ไหนเลยปลอดโปร่งโล่งสบาย จีวรถ้าเป็นพระใช่ไหมจีวรเก่าๆเป็นผ้าบังสุกุลบางทีก็เป็นผ้าห่อศพ บาตรก็เป็นบาตรดินเผา นะบางทีเป็นบาตรเหล็กก็ตีไม่สวยสดงดงามเป็นหมุดนู่นหมุดนี่ ไม่มีใครปรารถนาต้องการหรอกโยมผ้าห่อศพโยมจะเอาไหมล่ะ ฮะ ผ้าบังสุกุลน่ะพระพุทธเจ้าอนุญาตนะ เขาไม่เอาหรอก แล้วก็ผ้าตัดอย่างเงี้ย คนทั้งหลายเขาก็ถือว่าเป็นกาลกินีด้วยเขาไม่ชอบแล้วสีก็ไม่สวยด้วยสีย้อมด้วยน้ำฝาดในสมัยก่อนย้อมด้วยเปลือกไม้ ย้อมด้วยใบไม้ย้อมด้วยผลไม้ไม่มีใครต้องการหรอก สีอย่างเนี้ย เขาไม่ต้องการก็เลย ปลอดภัยไม่มีภัย นายสารถีก็กราบทูลว่า พระองค์มีพระดำรัสนิไพเราะ และมีพระวาจาสละสลวยอย่างนี้เหตุไฉน จึงไม่ตรัสในสำนักแห่งพระชนก และ พระชนนีในการนั้นเล่า ทำไมไม่ ไม่เปล่งวาจาทั้งๆที่พูดเนี่ยโยมนะไพเราะมากๆเลย เสียงเนี่ยแทบจะเทียบเท่าเทียบเท่ากับนกกาละเวกนี่เสียงอาตมาเนี่ยชิดซ้ายไปเลยนะแบบเนี้ย พูดก็ไพเราะแล้วก็ คำพูดก็ประกอบไปด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยเหตุด้วยผลด้วย พูดดีอ่ะ ฟังแล้ว ความรู้สึกของนายสารถีดีหมดเลยนะ เป็นเหตุเป็นผลหมดเลย วาจาก็สละสรวย พูดจาอ่อนหวานเป็นปิยวาจาทั้งหมดเลย เมื่อพูดไพเราะขนาดนี้ทำไมไม่ตรัสพระวาจานี้ ในสำนักคือว่าต่อพระพักตร์พระชนกชนนี ไม่พูดถึงตั้งสิบหกปีอ่ะ ไม่พูดทั้งๆที่ไพเราะอย่างเนี้ย แต่นั้นพระมหาสัตว์ตรัสว่า เราเป็นคนง่อยเปรี้ย เพราะไม่มีเครื่องติดต่อก็หาไม่ เราเป็นคนหนวกเพราะไม่มีช่องหู ก็หาไม่ เราเป็น ใบ้เพราะไม่มีลิ้นก็หาไม่ ท่านอย่าเข้าใจว่าเราเป็นใบ้ เราระลึกชาติปางก่อนที่เราเสวยราชสมบัติได้ เราได้เสวยราชสมบัติในกาลนั้นแล้วต้องไปตกนรก อันกล้าแข็ง เราได้เสวยราชสมบัติในกาลนั้นยี่สิบปี ต้องหมกไหม้อยู่ในนรกแปดหมื่นปี เรากลัวจะต้องเสวยราชสมบัตินั้น ขอชนทั้งหลายอย่าพึงอภิเษกเราในราชสมบัตินั่นเลย นี่คือพระดำรัสของพระโพธิสัตว์ ให้เหตุผลเลยนะ พูดเหตุผลให้ฟัง ไม่มีเครื่องติดต่อนะก็หมายถึงว่าจริงๆนะพระองค์ก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้เหมือนคนปกตินั่นแหละมีเส้นเอ็นมีที่ต่อเหมือนคนปกติเลย ช่องหู ก็มีเหมือนคนปกติได้ยินเสียงแต่ก็ทำเหมือนกับ ไม่ได้ยิน มีลิ้นสามารถที่จะเปล่งวาจาที่ไพเราะสละสลวยได้แต่ก็ ไม่เปล่งเหมือนกับว่าไม่มีลิ้น แต่พระองค์มี นะ แต่ที่ทำอย่างนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะอะไร เพราะญาณปัญญาเครื่องระลึกชาติได้ ในหนหลัง เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่พูดในสำนักของพระชนกและพระชนนีในกาลนั้น พระชนกของ อ่าพระชนกทรงอุ้มเราให้นั่งบนพระเพลา แล้วก็ตรัสสั่งข้อความว่าจงฆ่าโจรคนหนึ่ง จงจองจำโจรคนหนึ่ง จงเอาหอกแทงโจรคนหนึ่ง แล้วเอาน้ำแสบราดแผล จงเสียบโจรคนหนึ่งบนหลาว ตรัสสั่งเจ้าหน้าที่นั้นอย่างนี้ เราได้ฟังพระวาจาอันหยาบคายที่พระชนกนั้นตรัสจึงกลัวการเสวยราชสมบัติอันนี้เป็นเหตุผลนะ ได้ยินมา กับหูเลยว่า พระชนก นะผู้เป็นพระราชบิดาตรัสอย่างนี้ วาจาอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นวาจา หยาบคายโยม คำสั่ง สั่งให้ฆ่าคนถึงจะพูดไพเราะขนาดไหนนะ เอาโยมยาวไปนอน โดยที่ไม่ต้องให้ลุกขึ้นมาเลยนะ พูดอย่างนี้โยมคำนี้ก็ชื่อว่าเป็นคำหยาบคาย ทำไมจะบอกว่าเป็นคำหยาบคาย เพราะคำนี้เกิดออกมาจากจิตที่หยาบ จิตที่เป็นอกุศล ถึงจะเปล่งเหมือนกับคำไพเราะเพราะพริ้งแต่คำนั้นก็ชื่อว่า คำหยาบ แต่ในทางกลับกัน พ่อกับแม่ รักลูก ลูกจะไปเที่ยว ในป่า ห้ามลูกไม่ฟัง นะก็เลยพูดแบบก็เรียกว่าสบถนะ บอกว่า ขอให้แม่กระบือดุขวิดมึงว่าอย่างนี้นะ คำคำนี้ท่านจะบอกว่าไม่ใช่เป็นคำหยาบอีก เพราะจิตใจไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้น ไม่ได้ปรารถนาแม้แต่การตกลงแห่งกลีบอุบลท่านบอกว่าคำนี้ไม่ชื่อว่าเป็นคำหยาบ งั้นเป็น งั้นมีหลวงพ่อองค์หนึ่งได้ไหมอยู่โคราชนะโยมรู้จักดีใช่ไหม นะหลวงพ่อคูณเนี่ยไอ้นาย กินเขายังไอ้นาย ท่านจะพูดในลักษณะแบบนี้แล้วก็พูดเสมอกันนะ พูดมันเลยอย่างโยมยาวไปก็เรียกอีน้อย อีน้อย มาจากไหนอีน้อย มาทำไมจะพูดในลักษณะแบบนี้คือพูดในนี้หมดเลย อ่า แต่ว่าผิวพรรณท่านขาวนะ เคยเจอ ท่าน ไปที่อำเภอให้ไปต้อนรับท่านไปสร้าง ที่ว่าการอำเภออำเภอหนองบุญมาก ทั้งสถานีตำรวจทั้งโรงพยาบาลทั้งที่การอำเภอหลายล้านนะก็เลย นิมนต์คณะสงฆ์ในเขตอำเภอไปต้อนรับ ปฏิปทาก็น่าเลื่อมใสผิวพรรณนี่ผ่องใสนะ ไม่ใหญ่หลวงพ่อคูณนี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะ แต่คำพูดอย่างนี้ไม่ชื่อว่าเป็นคำพูดหยาบนะโยม พูดด้วยความเอ็นดู แล้วพูดภาษากลางก็พูดไม่เป็นหรอก พูดอย่างนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็พูดอย่างนี้อันนี้ไม่ชื่อว่าคำหยาบในที่นี้ นะคำหยาบจะต้องเกิดจากอะไร เกิดจากจิตใจที่หยาบโยมจึงจะชื่อว่า คำหยาบ อันนี้ก็เหมือนกันพระราชาสั่งเนี่ย เอาเอาโจรคนนี้ไปเสียบหลาวนะ เอาโจรคนนี้ไป เอาหอกแทง คนนี้ก็เอาไป ราดน้ำแสบพูดแค่นี้ ฟังดูเหมือนหยาบไหมไม่หยาบเลยแต่ว่าเป็นคำหยาบ นะเพราะประกอบด้วยจิตที่หยาบคายแล้วก็ถึงความเป็นอกุศลกรรมเลยนะ เราไม่ได้เป็นใบ้ก็ทำเป็นเหมือนเป็นใบ้ ไม่ได้เป็นง่อยเปรี้ยก็ให้คนเข้าใจว่าง่อยเปรี้ย แกล้งนอนเกลือกกิ้งอยู่บน อยู่ในปัสสาวะและอุจจาระของตน ชีวิตนั้นเป็นของ ลำบากเป็นของน้อย ทั้งประกอบไปด้วยทุกข์ ใครเล่าจะอาศัยชีวิตนี้ ทำเวร ด้วยเหตุการณ์ หน่อยหนึ่งใครเล่าจะอาศัยชีวิตนี้ทำเวรด้วยเหตุการณ์หน่อยหนึ่ง เพราะไม่ได้ปัญญาเพราะไม่ เห็นธรรม อันนี้พระโพธิสัตว์ได้ตรัสว่าชีวิตจริงๆก็ไม่ได้ยืนยาวอะไรหรอก นะคนที่มีปัญญาเขาก็จะอาศัยชีวิตเนี่ยทำบุญทำกุศลคุณงามความดีจะไม่อาศัยชีวิต ทำเวรคือความชั่วเวรในที่นี้หมายถึงอะไร เวรห้าอยู่ ชื่อว่าเวรนะ ใครทำ ปาณาติบาตบุคคลนั้นก็ชื่อว่าทำเวรเพราะปาณาติบาตนั่นแหละ มันจะก่อความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับบุคคลผู้เป็น เจ้าของคนใดทำนั่นแหละ จะนำความทุกข์ความเดือดร้อน มาให้บุคคลนั้น แล้วชีวิตนี้จริงๆก็ ประกอบไปด้วยทุกข์ด้วยโยม นะกองทุกข์นานาประการว่าจะเป็น ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังนอกจากนั้นก็ยังมีโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส ตามมาอีกด้วย มีทั้งทุกข์ประจำแล้วก็มีทั้งทุกข์จรท่านว่างั้นนะ ทุกข์ประจำความแก่เป็นทุกข์ประจำไหม เป็นทุกข์ประจำนะความเจ็บเป็นทุกข์ประจำไหม ก็มีอยู่ก็เกิดที่นี่แหละนอกจากนั้นก็ยังมี นะทุกข์ที่จรมาครั้งคราวนะพวกโสกปริเทวะนี่ก็เกิดเป็นครั้งเป็นคราวอย่างนี้ นี่คือ ลักษณะ ชีวิต นะประกอบด้วยความทุกข์ งั้นคนที่มีปัญญาจะไม่อาศัยชีวิตอันนี้ ที่มีประมาณน้อยเนี่ย ทำเวรทำภัย แต่จะนำพาชีวิตอันนี้ทำ กุศลหรือว่าสร้างบารมีเพื่อการที่จะ ออกจากทุกข์ แล้วคำว่าไม่มีปัญญาตรงนี้หมายถึงไม่ใช่ปัญญาปกตินะ ในที่นี้หมายถึงวิปัสสนาปัญญาเพราะไม่เห็นธรรม ไม่เห็น โสดาปัตติมรรค เพราะว่าบุคคลที่มีวิปัสสนาปัญญาก็ดี เห็นธรรมคือโสดาปัตติมรรคก็ดีบุคคลนั้นจะเว้นจากเวรภัยทั้งห้าได้อย่างเด็ดขาดศีลห้าบริสุทธิ์โยม ไม่ว่าจะเกิดในชาติไหนก็ตามศีลห้าบริสุทธิ์ ความหวังผลของเราบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จแน่นอน เรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วท่านจงรู้อย่างนี้เถิดนายสารถี ประโยชน์โดยชอบของเราบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมให้ผลแน่นอน เรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วออกบวชแล้วจะมีภัยแต่ที่ไหนเล่า เหมือนเดิมคาถาสุดท้าย สิบหกปีจึงสำเร็จนะไม่รีบร้อนไม่ใจร้อน รอคอยเวลา เมื่อไรที่เขาทิ้ง เขาสละทิ้งเมื่อนั้นแหละถือว่าเป็นการ ออกบวชของเรา พระมหาสัตว์ได้ตรัสอุทานคาถาซ้ำอีก เพื่อประกาศความประสงค์ ไม่สำไม่เสด็จกลับไปพระนครเป็นมั่นคง นี่เป็นคาถาที่ ที่สองนะย้ำไปอีกนะ หลังจากที่นายสารถี เชิญให้กลับ นะเพื่อความหนักแน่นก็ตรัสคาถาที่สองแล้วก็ชี้ให้เห็นโทษเห็นภัยในสังสารวัฏด้วยในคาถานี้ สุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นแล้วก็คิดว่ากุมารนี้ ทรงทิ้งสิริราชสมบัติเห็นปานนี้เหมือนทิ้งซากศพ ไม่ทำลายความตั้งใจมั่นของพระองค์เข้าป่าด้วยหวังว่าจากผนวด เราจะต้องการอะไรด้วยชีวิตอันไม่สมประกอบนี้แม้เราก็จะบวช กับพระกุมารนั้น โยมสารถีฟังธรรมนะ ตอนที่แรกอ้อนวอนพระโพธิสัตว์กลับเพื่อ ต้องการโภคทรัพย์พอได้ฟังธรรม มาคิดนะมีปัญญาเหมือนกันนะ เอ๊ะกุมารก็สมประกอบทุกอย่าง แล้วก็ทิ้งสิริราชสมบัติทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนกับ ซากศพ เหมือนกับซากศพ เป็นของที่น่ารังเกียจโยมซากศพใช่ไหม พระองค์รังเกียจราชสมบัติเหมือนกับว่าเป็นซากศพ ไม่มีความใยดีเลย โยมเห็นซากศพโยมจะใยดีไหม มาใยดีบางทีรักกันอุ้ยนะ อ่าเวลาตายหาคนไปนอนเป็นเพื่อน <laughs> สามีตายบอกว่ารักสามีมาก สามีตายก็ เธอเธอไปนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ กลัว เอารักลูกมากอีกเอาลูกตายเอาก็กลัวอีกนะบางทีบ้านร้างเลยนะ รักว่าตายแบบ ผูกคอตายหรืออะไรตายแบบเนี้ยบ้านร้างนะทิ้งบ้านเลยนะทั้งๆที่ว่ารักลูกนั่นแหละ อ่า หรือบางทีก็สามีก็ว่ารักภรรยามากพอตายเป็นยังไงโยม กลัวอีก กลัวภรรยา ใช่ไหม นี่เป็นอย่างนี้ก็แสดงว่ารักไม่จริงนะแบบนี้นะ <laughs> รักไม่จริง ไอตอนที่รักกันก็คือแสดงว่าเขาเห็นประโยชน์อะไรจากเรานั่นแหละเขาหวังอะไรก็หวังความสุขจากเรา ถ้าว่าเราให้ความสุขเขาไม่ได้โยมตายแล้วเนี่ย เขาจะ รักไหมล่ะ เปล่าแล้วทีนี้นะมีแต่ไปที่ชอบที่ชอบเถิด <laughs> อย่ามารบกวนกันอีกเลย ก็ว่าไปอย่างนั้นกลัวด้วยซ้ำนะเห็นไหมก็แสดงว่ารักไม่จริงเนี่ยแบบเนี้ย อืม